นี่เลย แบะนี่
ไปลุนลุนลุน
เอา
โอ้มัน
เอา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 ช่วยช่วยฮะถือกบแล้วถือกบแล้วเอาแม่เอาแม่
Terima tau, terima tau.
เอาหม้อโจ เอาหยุดหยุดหยุดเวียหยุด หยุดโอ้ กบถึกตีนหมอพนุเยี่ยมไปด้วย ตัวผู้ตัวผู้
มามามาแมงดา
โอ้แมงดาสองตัว อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ยหนูน่ายืนยืนดาวเอ้ยยืนดาวไว้ยืนดาวเอ้ย โอ้ เฮ้ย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  โอ้ใช่เวีย เวียเวีย ป้าโดดสองโตได้สองโตทุกคนเลยป้าสมใจเอลิ
เออมันก็จุ๊บมา
คักว่าเฮ้ยโจข้องโจข้องอันนู้นนึง
มียังเนี่ย
ป้า
โอ้ได้สามโตแล้วกบพี่น้อง
มีแต่เซียนทั้งนั้นเลยพวกนี้ สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สองลาวเทิงอินดี้เด้อมาพบกับคอยจอกลาวเทิงเนาะสบายดีไอ้น้องบลูไฮ อ่ะเมื่อมูนนูนคลิปกับพระกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่งเด้อไอ้น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องฝั่งลาวแล้วก็พี่น้องฝั่งไทยด้วยนะครับผมใครที่เข้ามารับชมคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม มื้อนี้ออกมาเฝ้ากาทุกคนเลยกายาวพอสมควรแล้วได้อีแม่บอกให้มาเฝ้ากามากับลูกเพจทุกคนเลย ลูกเพจ ห้าคนแล้วก็หกใส่ค่อยนี่แหละ อันนี้บักบักเวียนี่ชอบมูมา เออตุหน่อยอะไรอย่างกี้มือเอ็มนูนจ้ะ อันนี้บักพายุนี่นักล่าตะกะแตนนี่ อันนี้บักคำพง อันนี้บักพัน เง่าหน่อยนะ
เงา เงา
อันนี้บักโตโตเราเทิงยินดีเฮาพี่น้องเอ้ย
เออโตติเออโตติ
สิพาเลาะเบิ่งกาทุกคนเลย ยาวเลยเด้ อ๋อเขียวงามแต่ ยันงัวกินกานะกะเจ้ายังบ่ได้ผูกงัว เด้ โอ้กาเขียวงามเลยทุกคนเลย จังหน่อยก็ได้ดำแล้วนี่มีน้ำ ว้าว ไอ้น้องเอ้ย งาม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  กาปีนี้ฝนตกไว ว้าว ขับแต่ทุกคนเอ้ย หอมแท้เด้ หอมเข้านี่แหละ นอนคือสิคัก เด้ ให้ตัวนี้ก็ ป้ ทุกคนเอ้ยผู้ นี่นี่นี่ งาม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  เด็ก เถียงนาห้างค่อยกะ อีพ่อแล้วยังบ่ได้ออกมาเฮ็ดเถียงนาเทื่อ ป้าทุกคนเอ้ยคักบรรยากาศมื้อนี้ พาลูกเพจมาแต่เช้าได้มื้อนี้ฮะ ยันงัวมันมาก่อนนะลัดงัวอยู่นี่แหละถ้าไล่มันกินก้านนี่แหละไล่ลงก็เมื่อแล้วทุกคนเลย ก่อนอื่นเขาก็จะไปหาของกินตามทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละทุกคน ไข่แมงดาทุกคนไข่แมงดาโอ้ อยู่กลางน้ำสร้างเลย โอ้ โหเลิกอยู่ได้ทุกคนเลย อืม
ส่งไข่พี่น้องเอ้ย
อืมเอวเลย
ลึกอยู่ลึกอยู่
นี่นี่นี่ นี่ นี่นี่นี่
ไข่แมงดาพี่น้องเลย
เด็เด็เด็ ไข่หลายมือแล้วแต่ว่ายังบ่ได้เบาะ
มันที่ได้เบิดคนมาลุ้นกัน อะไรหนึ่งเติมไปเด้อ
ยังบ่ยัง เฮ้อโตโตโต เฮ้
โอ้
โอ้ ทุกคนเลยนี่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 โอ้ทุกคน โอ้ สวรรค์บ้านนาทุกคนเอ้ย นี่ สี่คนผู้ได้ลงมางมฮะ โอ้ดึบเลยพวกโต ฮาโต
หมอจะแรมลำมัน
เอาแม่ ไปไปไป
ไปไป
ไข่มันเลย
เอาเอาลูกบอกไข่มัน
บอบอไข่มันท่าตัวแม่มันเข้าเฮ้ยไปไปไป ไปตัวไม่
ลอยไปเลย
ยังอีกไข่หนึ่งทุกคนเลย ทางหน้าผู้
อยู่ข้างหน้าเลย
อยู่แคมให้หน้าไข่ตัวหนึ่งฮะ ใส่ถุงใส่ถุงทุกคนเอ้ยโอ้แต้มแรกมาแล้ว
โอ้คักๆรถดินาย
เจ้าเนาะเฮ้ย
อืม
อ่า ไปไปงมตัวนั้นมันนี่ ไข่ที่สองไข่ที่สองทุกคนอยู่ทางหน้า ที่ถ่ายไข่ให้เบิ่ง
ชุด เดี๋ยวป้าพี่น้องไอ้ไก่ที่ซ่า
นี่ โอ้
เป็นกลุ่มก็ได้
คักรถ คักรถทุกคนคักรถมันมารถบ่มีพลาดรุ่นนี้งมอ่ะ โต
ว้าว
นี่ <laughs> โอ้ได้อีกแล้วทุกคนเอ้ยนี่ แต้มที่สองเป้า ย ทุกคนเอ้
เยี่ยมเยี่ยม
ยงามๆเลย
แมงดา
งามๆเลยงามๆเลย
คักๆรถนี่ นี่
มัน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 
ตัวเอากี่นี่เนาะพี่น้องนะ
เขา หมอพายุกับหมอเวียเมื่อเมื่อเอาแยงทุกคนนะ
กีตาร์นะ
เมื่อเอาแยงมากวดแมงดานี่แหละเพราะว่า
ตาเป็น นี่พี่น้อง
เขาเห็นกบมันโดดลงหนองน้ำ แล้วงมแมงดาอะไรสิธาจุนั่นมาแล้วก็ สิกวดแยงทุกคนนะ ลุ้นน้ำกัน
นี่ตัวที่หนึ่งเนาะนี่
นี่สองโตพอ หมอพายุมันเห็นกบกบโดดลงทุกคนเลย สองโตเลยแมงดาเขานี่ เฮ้ย หมอพายุกับหมอเวียเอาแยงมาแล้วทุกคนเลย กวดแยงก่อนบัดนี้
แหละ
นี่แหละแยงเขา
โย่เนี่ยนะงอดู
นี่
เฮ้ย
ของเขา
โอ้
บอนนี่ล่ะเขาเห็นกบโดดลงครับทุกคน
หลายได้ดิพี่น้องเอ้ย
ฮือน้ำออกก่อน
หลายได้หลายได้ เรามางังดื้อได้เสียไหนเด้อ ปะนะ มาตัวเอง
น้ำสร้างค่อยนี่แหละทุกคนนะฮือออกแล้วก็จัง เอาลงคือเก่า
หัวเบีย อ่ะขึ้นไปนี่เลยไปเลย
น้ำสร้างบนงมแมงดากินนี่ฮะล่ะ
หัวเบียไป เฮ้ยเบียโตเยอะเลยโอ้ยนี่ที่ไม่เชี่ยนี่คือแบบ
เดี๋ยวโต โคตรอ่ะ
หัวโต เร่นเลยเนี่ย อัน ว้าวชูจัง จังที่มัน จังรถรถมันลุงละว่าที่มันจับมันตันเชงเด้อ เป็นเรื่อง เป็นลักเป็นเดือดที่ลาโตแต่ว่าเกะ
อืม
ดังไปเรื่องเนาะ
พอละพอละ
ไกลเรื่อง เข้ามา รถซื้อแกงมันจะแรงได้ไงเอานี่
หมอพายุนี่แหละหากินมานก็มู
ใครมัน
วัยรุ่นสมันนี่
อาจจะแรงนะคะ ว้าวอีตันโต
อ่ะโยนนะจุยกวดเจือโยนแล้วนะ
จ้าเลย จ้าเลย จ้าดิ
เนี่ย
หยุดนะ
ไข่แมงดามันจง
อะไร
ปันเดียวกินโอ้ย
ดุดนี่ จ้าเลย
เอา
ยายนะจะดุดหนาครับอุ่นอ๋อดุดเลยเหรอ ดึงใจ
โจนมาเคลียมนะ
คนจริงหนึ่งก็ ฟันแล้วมันจ่าหนึ่งฟันเลย
นู่นนู่นจีนะ
ตัวเต้เลยตัวเต้อ้วนจ่าตัวเต้ดิ
อืม จัดมันทุกคนนะ
จัดไปงานที่ยุ่ม
เจาะไว้เจาะไว้
เจ็ดปีได้ไงนอนนะ
เออ
เจาะไว้ เออนะเหมาะเอาทีเลย
เจ้าหอย มาบักยุ นี่ตุเจลใส่กับลูน
กระไดกับลูกอยู่ เจล
บักโตข้างในจะปักกับเปลือ
คือจังได๋
นี่เจรนกันถึงนี่เฮ้ย มีตัวนะ
โอ้ตัวจ้าเด้อ
เจอเลยโต
ແປງແຍງກ່ອນ
ไปแย่งเนาะไอ้ยังรู้ให้
Ini boy cuk nyeklong.
จับอะไรนะเงียงอะไร
Nhẹ.
รับอยู่นะรับอ่ะ
Coi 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 này.
กวน
มาเด้อพี่น้องไอ้น้องสู้ให้เอ็มพะโลอีไปยี่
แจกได้แจกกวดตัวเด้อตัว
เออกลัวจะได้เอ็มพะโล
Quay không gì? Nuôi tôi biết, nuôi tôi.
โอ้ยจะกำลังเลย
Chôn này lên.
เรียก
Dơi na,
เห็นแล้วแม่งก็ไหม
Coi dợ.
เฮ้เอาแม่แม่แม่เวีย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 โอ้ย
ไม่พูดเลย
อยู่ไหนเยอะ
กบไว้แม่
อ่ะจันนึงเลย
โอ้ยกบทุกคนเลย
จันนึงเลย
แม่นควมหมอพายุวะเออลิ
เพื่อนนะคมเลยหนู
โอ้ย
บ่พลาดพี่น้องไอ้คันควมพายุว่าวแล้ว
อ่ะ
พลาดแล้วแต่จ้า
กล้าฮะกบบ่ได้ซ้ำทุกคนในหนองนะ
เฮ้ยพี่น้องปวดตาโลกเลย
เอากวดน้ำให้หน้าเบิ้งบัด
พี่น้องจ้าไม่จ้าพี่น้องเป็นไร
Chung
ตัว
Ring lik. Đâu có gì
คุณที่มาโดนมาลองกันโอ้โหดูดิมันมาบ่มาบ่มาบ่มา
แห่เด้งกระดุมไหม
Chú ơi.
เรียบร้อยแล้วแมงดาฮะ
Ơi, ba tô ba tô.
โอ้
อ้าว
Ba tô ba tô.
หยุด
Hey.
นี่ทุกคนเอ้ย
Ô
ได้สี่ตัวเลยทุกคน
โอ้ล่ะ มาในนี่นะกลัว
เอาเลยหอย
นี่นี่นี่ไข่จอเข้เนาะนี่
โอ้ ไข่ปิ้งฮะนี่
ไข่จอเข้
โอ
มาใส่เลย
้
โอ้
โอ้พี่น้องลงเห็ดซิซอยแม่นี่อู้นี่ลูกมันแทรกๆลูกเจ็ด
โอ้
โจ้ล่างกระจุม
ตัวเดียว นี่
โอ
มาอยู่มาอยู่
้ มาแล้วมาแล้ว
หน่วยเงี้ยๆลูก
นั่นล่ะบ่ได้กบก็ได้แมงดาก็ยังไข่เด้
ดูเลย
เอา มาเบิ่งน้องนี่บัดนี้
มันสิมานบ่มันมันอยู่นี่บ่มันมันสิมานบ่ทุกคนมาบัง
มาเบิ่งเกาหลี
มันบ่มันลุ้นกันว้า
โอ้ช่วย
ว
โอ้ย
กระจุ่ม
แมงดา
อ้าวได้อีกแล้วแมงดานี่ทุกคนเอ้ย โอ้โห
โอ้แมงดาใหญ่เลย
ได้ห้า
มานมานมาน
ฮ่าฮ่า
ตั้งฉายาให้เป็นเซียนเลยหมอนี่ เซียนพายุเลย
เชียง
โอ้คัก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 
อู้นี่
บ่บ่บ่
เชียงห้ามเลย
เฮ้ยเฮ้ยไปทั่วกันเลย
โอ้ น้องนี่ ตัวหนึ่งทุกคนในน้องนี่มาน ตัวนี้เป็นห้วยทุกคนนะ อ๋อลุ้น โอ้
เอานุ่นกันกันเลยพี่น้อง
หาอยู่หากินก็มีบาดมานบาดบมานเด้อ
เฮ้ยไปซื้อบ้านนะ
เฮ้ยงู
ปะนะปะแล้วนะ
ซื้อบ้านนี่
มีว่าอะ
เออ
เอากินของลูกเดียวอะ
ยังไม่กี่แหละมา
กินของลูกวัดเลยเฮ้ยเฮ้ยแบบว่า
มีรอบบ้านรอบ รอบรอบ มาบ่มา
ประมาณสิมัน ฮะ
โอ้ประมาณ
ห้องห้องตัวนี้
เป็นตัวเอ้ยก้อนดูนอนน่ะดูพี่น้อง
โอ้
ห้องห้อง
พบกับบ้าวพี่น้องกันบ้านนะ
ห้าห้าที่นั่งได้กี่นะ
คันบัวได้แล้วก็กวดบาทเดียวเลย ไปน้องไม่เลยเลย
เฮ้ย
กบโดดกบโดด
ไอ้มือดึงมานะ
โจ้ย
อันนี้
เงินเลยบ่
เอาเพิ่งแดงเงินมาปุ่นนี่
เห็นกบโดดเลยทุกคนนะ
นี่นี่นะ
โย่จุบแป้งโย่ โอ้ไหนกันเนาะ มาเปิดได้
จ้าได้ดิ
ยังกี่ โจ้จุงกี่โจ้thì đâu เออเออเธอบึ้งโดดกี่ อันนี้อันนี้เหรอกี่เออเงินอ่ะหมดไป บน พี่ช่วยมาเดี๋ยวไปจดเลย
อู้
เออ เขาสีได้บ่พี่น้อง
มาให้นะแม่
มาลุ้นกัน นี่น้ำเลิกขนาดนี้ กบไปเลยรอบไปเอ้ย
เอ้ย
ไปที่รอบ ไปรอบไปรอบ
น่าอ้วนเลยโอ้
ฮัลโหล ฮัลโหลนี่ โอเค สวัสดีทุกคน
เฮ้ยรุ่นนี้รุ่นนี้
เอาลุ้นนะแม่
เอาง่ายง่ายง่ายลูกไปหอดพี่ก่อน
มารุ่น
อันนี้ก็
โอ้ บ่ได้จักโต
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เออมากูละ
เอ้ยนี่เอาเลย
โยปิงเกมปิงมือ
เพราะว่าเขาเห็นมันโดด
เฮ้ยไม่เตะเลย
กบโดดนะทุกคน ไม่ยากแล้ว
พกนี่น้องนี่กูกันโน่นโน่น
ลำไปลำมาอยู่นี่แหละ
รอบมึงเงินได้เพียง เอาเลยกี่ โนพี่พี่โน
เลิกพลัง
เอาเงิน ละ
ยัน
เออเอาใจนึงพัน เกาะมัน
ไปกันนี่หน่อยยานจะเล่น
ก็เป็นเกมมาเนาะ
เขาย่างมา
มูมันเกมมันเกม
เลย
เกมมัน
ไม่เล่าไม่เล่า
ล้นล้น
ลุ้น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 พี่น้องเอ้ย
น้ำเลิกครับ
คือแบบยืดแต่ขี้พี่น้อง วันนี้ผมว่าดูดูข้างๆกันเจ เดี๋ยวไปกัน
โยกี้โยกี้ เอาเงินหนึ่งให้ตามเงิน
เอาเงินเลยมงกี่เด้อ
โอ้เงินตับเอาเงิน
ตามหาเงินมาวันนี้
เอาเงินเลยพี่ใครเอ้ย
ยกติ้วเลย
นี่เอ้ย รอบไปนี่ ไปลุ้นลุ้นลุ้น
เอา
ลุ้นลุ้นลุ้น
โอ้มัน
เอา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 ชวดชวดฮะถือกบแล้วถือกบแล้ว
ผิดแล้ว
เอาแม่เอาแม่
ดึงมาเต้าดึงมาเต้า
เอาหม้อโจ เอาหยุดหยุดหยุดเมียหยุด หยุดโอ้ กบถือตีนหมอพนุเยี่ยมไปด้วย ตัวผู้ตัวผู้
มามามาแม่งนะ
โอ้แมงดาสองตัว
โอ้
โอ้ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่แมงดานี่
ข้าขนาดธรรมชาติเราเนี่ย
โอ้หมอกำโพงเห็ดปลาตีนหมอพายุไหวขึ้นแล้วจั่ว
พอด้วย จะรั่วดู
นี่ฮักขา
ฮักขาแม่กี้จะรั่วด้วยมามา
อันมั่งอัน
โอ้
ค่ะค่ะค่ะ
บอกกบผู้กบผู้เวียกบผู้นี่มันยัง
คนมันออกเลือด แม่เลย
โอ้ว่าที่หนึ่งประมาณ
โอ้แมงดา โยเจ๊ปิงก็
โอ้
ได้การได้การเซียนพายุฮะ
มาดีมาเลย
ไปไปบนไม้มาหนองนี้บัดนี้ทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กดเกลือ โอ้ มาแป๊บเดียวได้หลายเลยแมงดาก็ เอาเอาเอาเห็นมันเลยบ่ โอ้เห็นว่าแมงดาบอกโคงเห็ดบูเลย <laughs> แมงดามันขึ้นมาไข่
เบิ่งเลย
ได้บ่
เฮ้ยกวนอีกไงกวน
กวดแล้วแม่ กวดกวด
กวนอีกอย่าไปจำ
ทุกคนจ้าเว้ยจ้าเลยจ้าเลย
จ้าแล้วนะ เฮ้ยอย่าเตรียมโต
อย่าเตรียมไว้
โตโต
เร็วโต
โตเวีย
บอลโดดที่นอนนู่นอยู่
เออ
เออตะกี้หลาน โอ้มันขึ้นมาไข่ทุกคนเลย
ยับดิมันยับดิ
ไปเปิดไปเปิดตาตัว
ค่อยค่อย
ตาไว้นะครับเบอร์
หมอกำปงบูดามเลยปู้ อันนั้นยังบุทาน
ชุบเปี้ย
เอาบาติชอ หมอเวีย
เยอะ
เจอไว้นะ ฮาน เฮ้ยอาจารย์ไปไหนมาเฮ้ย
เออ
ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วทุกคนเลย
โอ้โห
โอ้แมงดาตัวผู้
นี่มันเงียบเงียบ
ตัวผู้เลย
ไปบ้องมุนไหนมัน
ตัวน้อยๆตัวผู้มาใส่ของใส่ของ โอ
อ๋อเมื่อกี้นี่มองคำพง
้ บูเลยเนาะเออ
เต็มเลยพี่น้องเลย
บักมู
เสื้อคือเสื้อเลยพี่น้องเลย
มันมันมัน มันมันมัน
มาเลย
เชื่อเลยเนาะ
เชื่อเลย
มีหาแล้วแล้วผง
น้องลืมไปเลยแกอันฟาดมู โอ้พวกกับพลาดนะ
กินกินพูดเลยนะเจน
บุบน้ำ
เรียนมันเนาะ
เออ
อ่า หาจิมันมามา
ทีมงานเขาอ้อมอยู่นี่แหละ รุด
มาพี่น้องมา
เออได้อีกแล้ว
เอาไม่ยังฮะแมงดาเฮ้ยหยุดหยุดเวียหยุดหยุดหยุดเวียหยุดโจ้โจ้ เดได้อีกแล้วทุกคนเลย
ได้มันขนาด
โอ้ย
โอ้ดูน้องนี่เขาได้กบนี่น้อง
เขียดใจ โอ้
เนี่ย
โหม่านโน่ย
ยังวะ
โบเลยยกโบเลยอัน
โอ้
เรียกมาเลย
กล้องนะว่ากี่
บ้า
จัดอีก
มึงพี่เหมาะคนนี้หน่อยคนนี้
เรื่องเลย เอาบุเลยเอา หยุดแม่พง
เอาเอาเจ้าเลยอันตลุก
หยุดไว้ ตอนนี้
เดียงเดียง
นะ
โอ้สิงเท
ตั้ง
ตะกี้ตั้มน่ะ
เอาบุบุบุ
เท
ตามนะ
เ
เจ้า ดูทีนะเจ้าตาอันนั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ยิงรุดเลยปะก้มนังเวีย โอ้บุญป่ะ
มาบุญเนาะ
เที่ยวปะก้มเวีย
กันได้กูก็เชื่อเลยแยงรุดนะ โอ้โหหนักกวดเนาะเมื่ออาชีพขนาดบุเลยทุกคน แยงรุด ทำไม บอกมันทำไมอ่ะ
โอเคโอเค
ไป มันไม่เลย
โอเคไปเนี่ย
ฮู้มานติดๆเลยพี่น้องเอ้ย
มานะนี่
โอ้
เรียก บุนะ
คัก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  เอารุ่นพี่น้องรุ่นน้องเอา กบกบโดดสองโตทุกคน
ยังกินยัง
เขาเห็นมันโดดแล้ว
น้องรู้ให้ เอ้ย ใหญ่เลย
เลิกเลยทุกคน
เตรียมรอดุนเด้อ เตรียมเด้อเตรียมเด้อ เอาบุญนายยอมได้สูง โน่จุเท่าโน่โอ้ยไม่โตโน่เออ จุเท่ากู
เจียวเท่ากบเท่าซ้
เตรียมเด้อ เตรียมเลยช่วงปุ๊บ
ำอ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ยนูน่ายืนยืนได้เว้ยยืนได้ไว้ยืนได้เว้ย โอ้ เฮ้ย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  โอ้ใช่เวีย เวียเวีย ป้าโดดสองโตได้สองโตทุกคนเลยป้าสมใจอะลิ
เออไม่ต้องจุ๊บมา
คักว่า เฮ้ย เจ้าของเจ้าของอันนู้นนึง
เมียงเลย
ป้า มีแต่เซียนทั้งนั้นเลยพวกนี้ โดดสองโตได้สองโต
ยุรู้นะฮะ
จ้า
ช่าง ยุ่ง
คัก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 
แช่ป่ะ
อ่ะมันกืบเลยอันเป็น
โอ้
อย่างที่ดูมันเป็นเรื่องบังเด้อ
โดดบาโตบุญบาโตโน่
อ๋อ
แต่ติตวงบโลเสียทีอ่ะ
เอา
เออ
บลูตี้ คือจ่อ
<laughs> นั่งแหละ
ไอ้ขวดนู่นดีเลยเรื่องนะหน่อยจองเนาะ
เออ
โตอาหารโดดจะมีหน่อยจอง อันนี้อืมเด็ดเลย
ชัด นั่นแหละบาโตกี่แหละที่ไหน โอ้โดดเปล่มเลยเนาะ
ขวดหน่อย ขวด
กวดกระชวด
ได้กันโดดได้กันเยอะ ไม่ดู
ลูด
ลูดแหละบัดห้าหมื่น
เอาลุ้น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 บาทที่สองนี่ แมงดามีบ่
ได้ถึงค่อยตัวหนึ่ง
ใช่
ลูกก็ไปเที่ยง
ห้วยตัวนี้พี่น้องมันเป็นห้วย ห้วยนี่ยาวๆเลยหอดปุ๊กเลย กวดไปสุดพุ่นละ
ห้วยดำเลย ฟ้าแดงห้วยแดง
คันทึกก็น่าจะเป็นแมงดาทุกคน น้องตัวนี้
กบ
แม่ว่าบักกันไหนจารี
โอ้
บกบเขียดเขียดกับขี้
คนที่พูดอะไรเกิดขึ้น ในนั้นเขาไม่ พูดอะไร
คนแม่ ย่างกัน
ลุ้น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  เอากวดบักยาวๆ เอาเอากบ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 เฮ้ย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 เวีย จัดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มากับเซียนนี่คัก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 
กูได้
ไหวหมอเวียก็ได้
โอ้สะใจเลย
สะใจเลยโต
สาม
ปะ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 
นี่แหละมุ้งนี่
ไหนวะ
คักคัก เอาน้องน้อยๆฮะ โอ้ถึกเหรียญเลี่ยนเลย
สะใจเลย
ถ้ามึกโตสะใจเลยมัน ธรรมดาแหละ โอ้น้องน้อยๆนี่มีพิษบ่ จัด พองห้อง น้องนี่น้องใหญ่เลยทุกคนเลย ปอค่ะสุดแสงตาเลย กวดอ้อมเลยแหละน้องใหญ่นี่กับพี่น้อง
โอเป็นลงบาง
เซียนพายุกับ หมอพงและเทิงอินดี้เฮาเฮ็ด นี่
เอ๊ะ
สมุนเฮา
โว้
จัดเรื่อยๆ เอ้าค่ะ
โอ้น้ำลึกเลย
ฮ้อนนะ
บ่ได้บ่ได้
เอาลุ้น
พี่น้องได้ก็บอกได้ไม่ได้เอาไว้ยังไง
แมงดาและส่วนหลาย
บ่ได้ยัง
จัด
ได้หอยลายนี่
ห้องห้อง
โอ้มันเยอะมาก
ไข่แมงดาไข่แมงดาทุกคน
ไข่แมงดา
อันนี้ โอ้ไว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 มือมือหมอนี่ โอ้ยสายาเซียน สมแล้วสมแล้ว นี่ ปอไข่มันน้อยๆนึงเนาะ ชัด
แม่งช่างไปเลย
หมอโตพร้อมจัดการกันแล้วได้ไข่มันบดอย่างเดียวห้องสี่เนาะวันนี้
โตโต พักพี่น้องเลย
คัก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  ยัด ไอโตเฮา
พี่น้องเอ้ยกวดยิงกูได้อาบน้ำแล้วเล่นน้ำก่อน
อืม เมื่อยเลยเด้อาบน้ำแล้ว เห็นไข่อีกแล้วทุกคนเห็นไข่อีกแล้วมึงด่านี่ เอาเอา
มวยท่านบ่ท่านบ่
ท่านเอ้ย พวกนี้ยิง
เงี้ยเอ้ยเงี้ยเอ้ยเอ้ยเงี้ยเงี้ย
โจกี้ไม่โต
กวดกวดกวด
นี่ไหม มันน่ะยิงไว้น่ะ
กวดเลยกวดเลย
อันเอาตุ
กลางอันเลยเวีย บางทีผู้ช่วยจ้าให้กวดในกันดอก
แม่นะเชื่อปั่น ว่าบุญจ้านะเนาะนี่กะ แม่นะ โอ้ใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ยไข่มันค่ะ
จัดจัด
สุดๆเลยจัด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 
จัดเลยจัดเลย
เบิ่งเสียงมา
กวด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 จัดเลยนี่ นี่แหละ บุท่านมันนี่จัดรถ เหลืออันจวดมีเลย
เรื่องมันจืดสิกี้แหละ
เออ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 กวดชนะมีสิทธิ์ มีสิทธิ์มีสิทธิ์ มีสิทธิ์แค่ได้รักเธอ จัด จัด เอาเฮ็ด เบื่อน่ะ
วันนี้กูอิดหาเบิ่น
กูไปช้าอดก็
เออนะ
มั่งก็ก็ไม่
แกที่ไหนโต
หมอที่หมอมัน
โอ้บ่ทัน
โตจะอีก
จัด
อ่ะลีละ
เอาอีกเอาอีก อยู่นี่ละ โอ้งมบ่ทัน มันไวเด้ <laughs> ใส่บดเด้หมอโตของสีบดเด้ มาเวอ่ะ <laughs> ก็กำห้างอยู่นะบัวเด้อ
Chưa ngọ đâu rồi.
ที่มงกี้
อยู่นู่นเลยนะตายเนี่ย ตัวนั้น
จัดเอาอีกบัดนึง
Mà tao ăn.
จึงเหมาะจึงแน่เนาะ
Nên khi
อืม
Đưa hai cái miếng này.
เดี๋ยวเดี๋ยวบุจะจ้า นั่งแหละ ชวนหน่อยดอกตาจะได้
Trên đây mẹ, cho bơ nữa mẹ.
เออนะ ชวนหน่อยดอกตาจะได้เนาะ บัด
À, ta để cho đây cái mai gì?
หาตา ให้กันเชียงเชียงให้ตะยาเด้อ บางโตหลักเด้
Cảm ơn. Tôi đang
อ๋อบ่ได้บัดนี้เศร้า
Mày.
อามี
บ่มีบ่มี โอ้ แม่มันปะไข่ไว้ทุกคนเลย มันบ่อยู่ อันอยู่นี่บ่เหลือ